อันนี้เป็นการ recheck นะครับ ว่าดิจิตอลตอนนี้อ่านได้ 70.8 PSI แล้วก็ต่อพ่วงเข้ามาหา อนาล็อกนะครับ ก็อ่านได้ 50 60 70 75 PSI ครับใกล้เคียงกันนะครับ นี่อุณหภูมิผิวท่อครับ เรา superheat ตอนนี้อยู่ที่ 7.4 ถือว่าโอเคเลยครับ อุณหภูมิภายในห้องตอนนี้ ลม return 24 องศาเซลเซียสนะครับ มาดูลม return นะฮะ โอเค ตอนนี้อุณหภูมิที่ออกมาจากลมเย็นนี้ 10.5 องศานะครับ ส่วนลม return กลับไปนี่ 24.5 องศา ค่า superheat ค่านั้นถือว่าเหมาะสมมากแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าใช้วิธีนี้เราจะวิเคราะห์และแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้แม่นยำเที่ยงตรงอย่างแน่นอนครับผม